ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะ จะเอาเงินไปรักษาพ่อ
ทำไมกินแต่ของอะไรพวกนี้ล่ะ
ก็อยากซื้อของดีๆให้พ่อกินนะ แต่เงินไม่พอซื้ออะ
รู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าหมวยขายที่ได้ตั้ง10 ล้านน่ะ
ทำไมโชคชะตาเล่นตลกกับฉันแบบนี้ ทำไมพ่อไม่อยู่รอวันนี้ก่อน
บางทีนี่อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อจะทำให้เธอได้นะหมวย
10 ล้านนี้จะทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปเลย ขอบใจมากนะแป้ง สวัสดีค่ะป้าพา
ป้าเอาแกงจืดร้อนๆมาให้พ่อจะได้กินง่ายๆ
ขอบคุณนะคะป้าพา
แล้วพ่อเป็นไงบ้างล่ะดีขึ้นบ้างไหม
อาการก็ทรงตัวอยู่ค่ะ
ไหวไหมลูกมีอะไรให้ช่วยก็บอกป้าได้นะ
ขอบคุณมากค่ะ หนูเหลือพ่อคนเดียวแล้ว หนูจะทนให้ถึงที่สุด
ดีแล้วลูกอดทนไว้นะ เวลาหมวยไปทำงานอ่ะป้าจะแวะมาดูพ่อให้ ป้าไปก่อนนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ พ่อ นี่ป้าพาทำแกงมาให้ เดี๋ยวหมวยป้อนนะ
ป้าพาเขาดีกับเราจังเลย โชคดีนะที่เรามีเพื่อนบ้านแบบนี้ หมวยอย่าลืมบุญคุณเขานะลูก เรื่องที่ที่เราฝากขายอ่ะเป็นไงบ้างนะลูก
ที่ของเธอขายยากมากเลยนะหมวย พยายามหาคนซื้อแล้ว แต่ไม่มีเลย
ไม่มีคนสนใจเลยเหรอ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะ จะเอาเงินไปรักษาพ่อ
ไว้จะช่วยดูให้อีกทีนะ เพื่อนฉันรู้จักนายหน้าที่ชอบซื้อที่เก็บไว้อยู่อะ
ถ้าไม่ได้เธอฉันก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ญาติพี่น้องก็ไม่มี แถมยังต้องมาลุ้นอีกว่าจะโดนไล่ออกไหม เพราะช่วงนี้โรงงานก็เริ่มเทคนออกแล้ว ฉันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอย่าเพิ่งหมดหวังนะ
ถ้าขายที่ดินได้ ฉันก็คงมีหวังจะรักษาพ่อให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง
ทำไมกินแต่ของอะไรพวกนี้ล่ะ มันไม่ดีต่อคนป่วยนะ
ก็อยากซื้อของดีๆให้พ่อกินนะ แต่เงินไม่พอซื้ออ่ะ
งั้นเอาถุงไปใส่ไข่กับผักสิ เราให้
ขอบคุณมากนะฟิลที่มีน้ำใจช่วยฉันตลอดเลย
ส่วนไอ้ที่เซ็นไว้200รอบก่อนอ่ะ ปอนมาจ่ายให้แล้วนะ
ขอบใจนะปอนที่ช่วยอีกแล้ว ไว้เดี๋ยวถ้ามีจะเอามาคืนนะ
ไม่เป็นไรนะเล็กๆน้อยๆตอนลุงเอกเขาขับวินอ่ะเขาก็ช่วยเราเหมือนกัน
พ่อ เป็นอะไรอ่ะ หนาวหรือเปล่า
หมวย พ่อไม่ไหวแล้วลูก พ่อคงอยู่กับหมวยได้อีกไม่นาน
ไม่เอาดิพ่อ อย่าพูดแบบนั้น
ต่อไปต้องดูแลตัวเองนะลูก ถ้าพ่อไม่อยู่หมวยอย่าลืมคนที่เคยช่วยเหลือเรานะลูก แล้วอย่าลืมตอบแทนบุญคุณเขาด้วยนะ ชีวิตลูกจะได้เจริญ
จ้ะพ่อ เดี๋ยวเราขายที่ได้ หมวยก็มีเงินรักษาพ่อแล้วนะ พ่ออดทนหน่อยนะ
พ่อรักหมวยนะลูก
หมวยก็รักพ่อนะ นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาช่วยงานของพ่อ
พ่อไปสบายแล้วนะหมวย
ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรบอกปอนได้เลยนะ
เดี๋ยวช่วงเนี้ยป้าจะทำกับข้าวมาเผื่อนะหมวย
ส่วนข้าวของอะไรที่จำเป็นที่เธอต้องใช้อ่ะไปเอาที่ร้านเราได้เลยนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หมวยโชคดีจังที่มีเพื่อนบ้านแบบนี้ จริงเหรอแป้ง เขาให้10 ล้านเลยเหรอ
ใช่ เขาให้ราคานี้มาเลย
ทำไมโชคชะตาเล่นตลกกับฉันแบบนี้ ทำไมพ่อไม่อยู่รอวันนี้ก่อน
บางทีนี่อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อจะทำให้เธอได้นะหมวย
10 ล้านนี้จะทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปเลย ขอบใจมากนะแป้ง
รู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าหมวยขายที่ได้ตั้ง10 ล้านน่ะ
โชคดีของหมวยมาแล้วแหละ ทีนี้จะได้สบายสักที ไม่ต้องลำบากละ
เห็นว่าเอาเงินไปซื้อบ้านใหม่นี่หลังละตั้ง4 ล้านเลยนะ
ก็ตั้งแต่ย้ายไปก็ไม่เห็นหมวยมาที่นี่เลยนะครับ
อ้าวหมวย ป้านึกว่าหนูจะไม่มาที่นี่แล้วซะอีก ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
หนูก็อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ทุกคนสบายดีไหม
ช่วงนี้ก็มีเจ็บหลังน่ะโรคคนแก่
ป้าเขาไม่อยากไปหาหมออ่ะเขากลัวเสียตังค์เพราะเขาขี้งก
นี่พูดถึงเรื่องเงินขึ้นมา เพราะอยากให้เราช่วยเหลือหรือเปล่านะ
ก็ไปหาหมอทีเสียเงินตั้งเยอะ ไหนต้องจ้างรถไปอีก
ถ้ารู้ว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วลำบาก ก็ดูแลตัวเองดีๆหน่อยสิป้า จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่นเขา
แล้วหมวยล่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเยอะแหละ อย่างน้อยก็ได้กินอิ่มนอนหลับ
เอาถุงไปใส่ไข่สิ แล้วให้เหมือนเดิม
นี่คิดว่าเรามีเงินแล้วยังต้องมาขอไข่เธอกินฟรีอีกหรือไง
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือเราก็ให้เหมือนที่เคยให้นั่นแหละ
ไม่ต้อง ตอนนี้ฉันมีเงินจ่าย แล้วอย่ามาให้อะไรฟรีๆฉันแบบนี้อีก เดี๋ยวมันจะเป็นบุญคุณ ไม่ต้องทอนนะ
ไม่ใช่แค่ป้าใช่ไหมที่รู้สึกว่าหมวยพูดอะไรแปลกๆ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน มันดูห่างเหินยังไงก็ไม่รู้
คงจะไม่มีอะไรหรอกอาจเป็นเพราะไม่เจอกันนานเป็นเดือน
เห็นไหมบอลว่าแล้วว่าคนพวกนี้จ้องแต่จะเอาเงินทั้งนั้นแหละ
ก็ว่าอยู่ป้าพาพยายามพูดอ้อมๆ บอกว่าจะเอาเงินไปรักษาตัว ฟิลก็ทำตัวมีน้ำใจแปลกๆ รู้อยู่ว่าหมวยมีเงินขนาดนี้ ยังจะมาให้ไข่ฟรีอีก ถ้าไม่ได้หวังผลอะไรจริงๆ
เห็นไหมล่ะถ้าหมวยไม่เชื่อปอนอ่ะป่านนี้คงถูกหลอกหมดตัวไปแล้วดีนะที่หมวยเชื่อปอนปอนหวังดีกับหมวยเสมอนะ
ขอบใจนะปอนที่เข้ามาจัดการเรื่องทุกอย่างให้ทางเรื่องซื้อบ้าน ถ้าไม่ได้ปอนอ่ะหมวยก็คงทำอะไรไม่ถูก
แล้วตอนนี้หมวยเหลือเงินเท่าไหร่หรอ
อืมใช้ซื้อบ้านไปแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็เหลืออีกตั้ง5 ล้านนะ
เงินขนาดเนี้ยปอนว่าหมวยเอาเงินไปซื้อรถสักล้านหนึ่งไหมและออกจากงานกลับมาอยู่บ้านนอนพักผ่อนให้สบายและเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปลงทุน
จะดีเหรอปอน หมวยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยสิ
ก็เดี๋ยวปอนจัดการให้ไงปอนว่าหมวยอ่ะเอาเงินไปซื้อที่สัก2 ล้านที่หมวยได้มาเนี่ยก็พอขายที่ไม่ใช่หรอ ปอนว่าซื้อเก็บไว้เก็งกำไรบ้างก็ดีนะแบบคนรวยเขาทำกันอ่ะ
อืม ฟังดูน่าสนใจดี งั้นปอนจัดการให้หน่อยนะ
ได้สิเดี๋ยวถ้าปอนซื้อแล้วเนี่ยปอนเอาโฉนดมาให้หมวยเก็บนะเชื่อปอนไหมว่าในอนาคตอ่ะหมวยมีมากกว่า2 ล้านแน่ๆ
อืม ขอบคุณนะปอนที่ดีกับหมวย
ปอนบอกแล้วไงว่าปอนจะดูแลหมวยเอง หมวยเนี่ยดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ เห็นแบบเนี้ยปอนอยากดูแลไปตลอดชีวิตเลย
ตั้งแต่ขายที่ได้มาสบายขึ้นเยอะเลยนะ เงินเหลือเท่าไหร่ล่ะ
ถามทำไมอ่ะ
ก็ฉันเห็นเธอไปซื้อบ้านซื้อรถไปบางส่วนแล้ว ฉันคิดว่าเอาเงินที่เหลือไปฝากหรือลงทุนธนาคารไหม จะได้ไม่เสี่ยงด้วย
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก นี่เห็นฉันไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ จะมาหลอกเอาเงินหรือไง
ฉันก็แค่แนะนำ เธอก็ทำเรื่องออกจากงานแล้วนี่ ต่อไปก็ไม่มีงานทำแล้ว เอาเงินไปลงทุนให้มันมีรายได้เพิ่มจะไม่ดีกว่าหรอ
ฉันรู้แล้วนะ เธออย่ามายุ่งเรื่องเงินของคนอื่นเลย
หมวย ฉันขอพูดตรงๆกับเธอเลยแล้วกัน น้องฉันสอบติดมหาลัยแล้ว ต้องใช้เงินยืนยันสิทธิ์เป็นหมื่นเลยอะจะเป็นไรไหม ถ้าฉันขอกู้เงินเธอหน่อย
นั่นไง ว่าแล้ว จะขอยืมเงินฉันจริงๆสินะ
น้องฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ฉันไม่ได้มาขอฟรีๆนะ คิดดอกมาเลยก็ได้
ไม่ ทำไมต้องให้อ่ะ อ๋อ นี่จะมาทวงบุญคุณตอนนั้นที่ขายที่ให้ฉันใช่ไหม ฉันว่าแล้ว เธอก็ไม่ต่างจากคนอื่น ที่จ้องจะมาเอาเงินฉัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะหมวย นี่เธอมองฉันเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรอ
ถ้าไม่อยากเสียเพื่อน อย่ามาคุยเรื่องเงินกับฉันอีก ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
แม้แต่ฉัน เธอก็ไม่ไว้ใจงั้นเหรอ
ใช่
หมวยดูเปลี่ยนไปเยอะเลย ตั้งแต่มีเงินก็ทำตัวห่างเหิน
นี่ก็มามีเหยียบร้านเราเลยอะ
วันก่อนป้าก็ไปเจอที่ตลาด เรียกก็ไม่หัน ทำเมินใส่เฉยเลย
คงคิดว่าเราจะไปหลอกเอาเงินบังคับป้า ถึงกับเลิกคบเป็นเพื่อนไปเลย
แต่ได้ข่าวว่าอยู่กับปอแล้วนี่ นั่นก็เกาะผู้หญิงกินเลิกขับวินไปแล้ว
คิดว่าเราอยากได้เงิน แต่ไม่ดูเลยว่าปอนอ่ะมันน่ากลัวกว่าอีก
เงินเนี่ยมันทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้จริงๆเลยเนอะ
หนูขอบคุณป้าพามากๆนะคะ ที่ช่วยค่าเทอมน้อง
เราเป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
ถ้าเงินโบนัสหนูออกจะรีบเอามาคืนนะคะ ขอบคุณนะฟิลที่ให้เราเซ็นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแป้งแค่ไม่ตีค่าน้ำใจเราผิดไปก็พอแล้ว
ปอน ปอน ช่วยดูแล้วตีราคาให้หน่อยนะคะ ฉันมีที่ดินหลายแปลงมาก สนใจแปลงไหนบอกได้เลย
มันเป็นโฉนดปลอมหมดเลยนะคะ คุณไม่รู้หรอ เหมือนบ้านหลังนี้จะปลอมด้วย
ความโง่และความไว้ใจของฉัน ทำให้ต้องเสียรู้ผู้ชายเจ้าเล่ห์อย่างปอนไป ปอนมันหลอกเอาเงินฉันไปหมด ไม่เหลืออะไรให้สักอย่าง แม้แต่บ้าน ฉันก็ต้องกลับมาตกอับ แถมชีวิตลำบากกว่าเดิมอีก จากที่เคยมีใช้สุขสบาย นอนเฉยๆไม่ต้องทำงาน ฉันต้องออกมาหางานทำ รับค่าจ้างรายวัน แต่ถึงยังไงค่าใช้จ่ายก็ไม่พอ เพราะเงินก้อนสุดท้าย ฉันต้องเอาไปหาที่อยู่ใหม่ ให้ยังพอมีที่ซุกหัวนอน ต้องออกมาเก็บขวดขาย เพื่อหารายได้เสริมอีกทาง ไม่อย่างนั้นคงไม่พอ มันไม่ง่ายเลย ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
มาทานอาหารใช่ไหมคะ แต่ทางร้านไม่อนุญาตนำถุงขยะเข้าร้านนะคะ
งั้นฉันขอสั่งกลับบ้าน เอาเป็นข้าวไข่เจียวกล่องนึงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เป็นข้าวไข่เจียวนะคะ
ฉันรอข้างนอกนะคะ
ยินดีด้วยนะแป้งที่ได้เลื่อนตำแหน่ง
ขอบคุณป้าพากับฟิลมากนะคะ ที่มาร่วมยินดี
เราดีใจนะ ที่มีอะไรก็นึกถึงเราอ่ะ ชวนเรามาด้วย
นี่ค่ะป้า หนูซื้อมาฝาก
พามาเลี้ยงแถมยังซื้อของให้ป้าอีก ขอบใจนะลูก
เราก็มีกันอยู่แค่นี้ ช่วยเหลือพึ่งพากัน ป้าคอยช่วยเหลือหนูตลอด ขอบคุณมากเลยนะฟิล
แล้ววันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะ
สั่งเลยนะฉันเลี้ยงวันเนี้ย
ถึงฉันจะยังมีที่อยู่ ยังมีงาน แต่สิ่งที่ฉันต้องสูญเสียไปก็คือเพื่อน มิตรภาพที่ดีที่ฉันเคยได้รับมาตลอด ในยามที่ฉันลำบากอย่างตอนนี้ ฉันก็คงยังมีพวกเขาอยู่เคียงข้าง ไม่โดดเดี่ยว และทุกข์ใจขณะนี้ ที่จริงฉันอยากจะเข้าไปขอโทษพวกเขา แต่ละอายใจเกินกว่าจะกลับไป คงไม่มีใครอยากจะคบกับคนลืมตัวแบบฉันอีก